สวัสดีครับทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับ The Moon Watcher กับคลิปพิเศษนะที่ผมตั้งใจอยากจะทำนานแล้วนะครับ แต่ว่าหาจังหวะหาช่วงไม่ได้ ก็เลยว่าเอาวันนี้เลยแล้วกันนะครับ กับเจ้าพ่อปรัชญาวิเคราะห์เนาะตัวพ่อเลยของปรัชญาภาษานะครับ ถ้าพูดชื่อเขาแล้วไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับ ถ้าคนอยู่ในวงการ คนคนนี้ก็คือลุดวิก วิตเกนสไตน์นะครับ กับชื่อตอนที่ว่า Wittgenstein กับ Tractatus คัมภีร์ที่จะทำให้ทั้งโลกนั้นหุบปาก เมื่อภาษากลายเป็นขอบเขตของโลกครับ ถ้าพูดได้ พูดให้ชัด แต่ถ้าพูดไม่ได้ shut up หุบปากซะ ประโยคนี้ไม่ได้มาจากพระนะครับ แต่ว่าเป็นข้อเสนอและเป็นคำสอนของนักปรัชญาชาวออสเตรีย ที่โลกจำชื่อเขาได้แม่นเลย เขาคือลุดวิก วิตเกนสไตน์ และนี่คือเรื่องราวของเขาครับ วิตเกนสไตน์ครับ ลุดวิกเนี่ยเกิดในปีคศเนาะ1889ที่ออสเตรีย อันนี้เป็นลูกเศรษฐีนะครับระดับท็อปเลย เรียกว่าเป็น 1% ของยุโรปในยุคนั้นนะครับ แต่แทนที่จะกินหรูอยู่สบายแบบชนชั้นสูงอะไรพวกนี้นะ ตัววิตเกนสไตน์ครับ กลับสนใจเรื่องนี้เลย เครื่องยนต์ เรื่องเนี่ยกลไกอะไรต่างๆนะครับเรื่องเครื่องบินนะครับ เขาเลยเลือกเรียนวิศวกรรมการบินที่มหาลัยในเยอรมัน แล้วเรื่องมันก็เริ่มจากตรงนี้ครับ ขณะที่กำลังศึกษาการสร้างเครื่องบินอะไรพวกนี้ วิตเกนสไตน์เขาเองกลับสนใจคำถามที่มันลอยอยู่เหนือเครื่องบินทุกลำเลย ระหว่างที่นั่งออกแบบใบพัดอยู่นะครับ เขาก็เริ่มสงสัยว่า เรารู้อะไรได้จริงเหรอ ภาษาที่เราพูดคุยทุกวันเนี่ย มันอธิบายโลกได้แค่ไหน คำถามพวกนี้ครับนำเขาเข้าสู่วงการปรัชญา แล้วก็นำพาเขาไปถึงมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ที่นั่นเขาได้พบกับใครรู้ไหมฮะ เขาได้ไปเจอกับเบอร์ทรันด์ รัสเซลล์ นักปรัชญาแถวหน้า ปรมาจารย์แห่งตรรกศาสตร์ยุคใหม่ เขาว่างั้นนะ ผู้ซึ่งจะมากลายเป็นอาจารย์ของลุดวิก วิตเกนสไตน์นั่นเอง รัสเซลเนี่ยนะครับ รัสเซลไม่ได้เป็นแค่อาจารย์ เขาเป็นเหมือนคนที่เห็นเพชรทันทีที่เจอเลยนะฮะ ว้าว อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่มันเพชรนี่ว่ะ และนี่คือจุดที่ทั้งโลกเริ่มรู้จักคำว่า Logical Atomism Logical Atomism อะตอมนิยมเชิงตรรกะ หรือว่าปรมาณูนิยมเชิงตรรกะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แนวคิดที่เชื่อว่าโลกและภาษาเนี่ยมันถูกแยกได้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เหมือนอะตอมของความจริงครับ และเด็กหนุ่มที่ชื่อวิตเกนสไตน์ก็คือคนที่พาแนวคิดเนี้ยไปไกลเกินกว่าใครหลายๆคนคาดเอาไว้ ในปี 1914 นะฮะปีคศเนี่ย วิตเกนสไตน์ อาสาไปเป็นทหารออสเตรียในสงครามโลกครั้งที่1นะฮะ แทนที่จะไปยิงปืนนะฮะเขาก็ไปนั่งอยู่ในแนวหน้านะ คือเขายิงกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำแหละพี่แกมัน เขาเรียกว่าอะไร มันปิ๊งแวบ ไอความคิดอะไรทั้งหลายมันผุดขึ้นมาตอนที่หน้าสิวหน้าขวานนั่นแหละ ก็หยิบเอาสมุดโน้ตมาจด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 นะครับ เหมือนปกคลิปนี่แหละครับคนเขาก็งงกันใหญ่นะหลบกระสุนกันบอกมันความคิดมันกำลังเกิดแล้ว ตายตรงนี้ก็ไม่เสียดายเริ่มจดถอดไอเดียตัวเองออกมากลางสนามรบนั่นเลยนะครับ กระสุนนี่เรียกว่าเฉียดใบหูเฉียดหัวไปละนะฮะ แต่ว่ามันคุ้ม การเขียนต้นฉบับหนังสือเล่มบางๆ ในสนามรบครั้งนั้นเนี่ยที่ต่อมากลายเป็นงานอมตะที่เรียกว่า Tractatus Logical Philosophicus นะครับ หรือถ้าแปลตรงๆก็คือภาษาไทยนะคัมภีร์ตรรกะปรัชญา หนังสือเล่มนี้นะฮะในเล่มนี้นะครับ นำแนวคิด Logical Atomism ของ Russell เนี่ย มาตีเส้นคมกริบเลย นะฮะ จนแทบจะเป็นเรขาคณิตของความจริงเลย แล้วเขาก็เสนอแนวคิดของเขานะฮะว่า คือไอ้วิตเกนสไตน์เอาแนวคิดของรัสเซลเนี่ย มาเขาเรียกว่าอะไร มาต่อยอดมาพัฒนานะครับ เขาเขียนประโยคแหวกแนวที่โลกไม่ลืมเลยนะครับก็คือ โลกเนี่ยคือผลรวมของข้อเท็จจริง ไม่ใช่ผลรวมของสิ่งของ ขอบเขตของภาษา คือขอบเขตของโลกของฉัน สิ่งใดที่พูดไม่ได้ จงนิ่งซะ หุบปากนั่นเองนะครับ ไอ้ฟังดูเหมือนคาถาเนาะ <laughs> ฟังดูเหมือนคาถาขลังๆเลยนะฮะ โลกคือผลรวมข้อเท็จจริง ไม่ใช่ผลรวมของสิ่งของ ขอบเขตของภาษาคือขอบเขตโลกของกู อะไรที่พูดไม่ได้หุบปาก นิ่งซะ <laughs> เอาจริงๆมันคือคำถามที่ลึกมากนะครับว่า วิตเกนสไตน์เนี่ยถามว่า ถ้าเรารู้บางอย่างเช่นหมาเห่านะฮะอธิบายให้ใครฟังก็เข้าใจได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดว่านิพพานหรือพระเจ้าเนี่ย เอาไงล่ะ แต่ละคนเนี่ยจะเข้าใจไม่ตรงกันนะ เรากำลังพูดในสิ่งที่ภาษามนุษย์ไม่สามารถอธิบายได้หรือเปล่า วิตเกนสไตน์เขาตั้งข้อสังเกตนะครับดังนั้นเขาเลยบอกว่าสิ่งที่พูดได้ ก็พูดให้มันชัดเจน ควรพูดให้ชัดไปเลยแต่สิ่งไหนที่พูดไม่ได้ อย่าเสี่ยงที่จะพูดมันเลย ป่วยการ นะฮะนี่คือการท้าทายปรัชญาแบบเก่า ที่พยายามจะพูดทุกอย่างไม่ว่าพระเจ้า นิรันดร์ นิพพาน หรือว่าโลกหลังความตายอะไรพวกนี้นะครับ อะไรก็แล้วแต่ ที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ยอย่าเสี่ยงเลยอย่าพูดเลย วิตเกนสไตน์ตัดมันทิ้งแบบไม่ไว้หน้าเลย มันเหมือนคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่จริงๆเนี่ย มันคือการวาดแผนที่ใหม่ของโลก โลกที่ทุกอย่างต้องมีโครงสร้างแบบตรรกะ โลกที่ภาษาเป็นภาพสะท้อนของข้อเท็จจริง โลกที่ พูดได้แค่ไหน ก็เท่ากับว่าเข้าใจได้แค่นั้น คือตัวลุดวิกเนี่ยเขาตั้งคำถามแรงมากนะฮะว่า ระบบปรัชญายุคเก่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงนี่หรือเปล่า ภาษาที่ดูเหมือนลึกอ่ะแต่จริงๆพูดอะไรไม่ได้เลย ไม่มีความหมาย meaningless เขาไม่ได้แค่เสนอแนวคิดใหม่นะครับเขาตั้งคำถามกับปรัชญาทั้งระบบ ภาษาแบบเก่าที่เน้นการตั้งทฤษฎีนะฮะ ตั้งทฤษฎีจากการ speculate นะอธิบายจักรวาลนะอย่างของเช่นนี่ไง ของเอมมานูเอล คานต์ ผู้สร้างระบบซับซ้อนว่าจักรวาลทำงานยังไงครับ ไฮเดเกอร์มาร์ตินไฮเดเกอร์ใช่ไหมครับที่อธิบาย การมีอยู่ด้วยคำแบบด้วยภาษาคำยากๆอ่ะ ความเป็นอื่นการมีอยู่Dasein ฟังแล้วมันลมขึ้นนะฮะ วิตเกนสไตน์บอกว่าทั้งหมดนั้นเน่ะเป็นแค่ภาษาที่เกินขอบเขตมนุษย์ครับ คุณกำลังพูดในสิ่งที่คุณไม่สามารถพูดถึงได้เลย คือเขาไม่ได้แอนตี้ปรัชญานะครับแต่เขาเสนอว่าหน้าที่ของปรัชญาคือ ทำความเข้าใจว่าภาษาทำอะไรได้ กำจัดความสับสนจากภาษาที่มันหลอกเรา นะ แล้วก็ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดพูด อย่าพูดเยอะ นะฮะ อย่าเทียนเอาเทียนแล้วเอามาพูดอย่างเงี้ย เขาวิจารณ์พี่ปรัชญานะ คือเขากำลังชี้ว่า ภาษาของมนุษย์เนี่ยมีขอบเขต มีและบางเรื่องมันเหนือภาษา มันเกินขอบเขตของภาษา จนพอเราพยายามพูดเนี่ย เรากำลังสร้างความสับสนมากกว่าความเข้าใจ เพราะฉะนั้น ถ้ามันพูดได้ เองก็พูดให้ชัดไปเลย แต่ถ้าภาษามนุษย์พาไปไม่ถึงอ่ะ มา no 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 อย่าพูดดีกว่าเพื่อน หุบปากดีกว่า bro นะฮะ วิตเกนสไตน์เขาว่าอย่างนั้นนะ ทั้งคานท์ ที่สร้างโครงสร้างของจักรวาล หรือไฮเดเกอร์ ที่อธิบายการมีอยู่ด้วยภาษาแปลกๆนะฮะ วิตเกนสไตน์บอกตรงๆว่า ลูกพี่อ่ะ พวกเองอ่ะ คุณกำลังพยายามพูดเรื่องที่ไม่สามารถพูดได้ไว้พวก มันไม่เข้าท่าเลย bro นะฮะ เขาไม่ได้เกลียดปรัชญานะฮะแต่เขาบอกว่า งานของปรัชญาคือการทำความเข้าใจภาษา และ กำจัดความสับสนที่ภาษาใส่เราไว้ นี้มันเลยทำให้ Tractatus นะครับกลายเป็นเหมือนคัมภีร์ตรรกะบริสุทธิ์ และเป็นงานที่นิ่ง คมและปิดสมบูรณ์เลย ถือว่ามากที่สุดเล่มหนึ่งในศตวรรษที่ 20 เลยก็ว่าได้ครับ Tractatus เนี่ยนะครับ นี่คือการยกเครื่องปรัชญาแบบเก่า ที่พยายามอธิบายจักรวาลด้วยคำใหญ่ๆโตๆหรูหราหมาเห่าเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเจ้า สัจจะ นิรันดร จิตวิญญาณ โมกษะ นิพพาน นิรวาน อะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะหรือว่าโลกหลังความตายอะไรพวกนี้นะครับ ในมุมของวิตเกนสไตน์ทั้งหมดนั้นคือการพูดเกินขอบเขตของภาษาครับ แต่เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆแบบนั้น นะฮะ หลังจาก Tractatus ได้ตีพิมพ์ไปนะครับกลุ่มนักปรัชญา ขาใหญ่เลยนะ ที่ออสเตรียฮะ คือกลุ่ม Vienna Circle นะครับ กลุ่มนักปรัชญากลุ่มใหญ่เลยนะครับที่ออสเตรีย เวียนนาอยู่เมืองหลวงออสเตรียใช่ไหมครับก็ เนี่ย เขาเรียกว่ากลุ่ม Vienna Circle กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนักปรัชญาแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ คือมีอิทธิพลเยอะนะครับในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านตรรกะ แบบ logical empiricism นะครับหรือปฏิฐานนิยมเชิงตรรกะ logical positivism นี่แหละ ก็จะมีการประชุมกัน บ่อยนะฮะที่มหาวิทยาลัยเวียนนา เท่าที่จำได้นะครับ แกนนำกลุ่มเนาะก็คือ มอริส ชลิกนะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ มอริส ชลิกครับเป็นแกนนำกลุ่มเนาะแล้วก็อีกคน ที่คุ้นๆกันนะครับก็คือรูดอล์ฟ คาเนป นะ ก็มีเยอะนะครับหลายคนดังๆนะพูดชื่อคงรู้จักกันหมดละ บางคนนะครับหลังสงครามโลกก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนะอย่างคาเนปก็ไปอยู่อเมริกาอย่างเงี้ย แต่ต้นกำเนิดและกิจกรรมหลักของ Vienna Circle เนี่ยก็ยังอยู่ที่เวียนนาครับ กลับมาที่เรื่องของเราต่อนะครับ Vienna Circle เนี่ยเอาปรัชญาของวิตเกนสไตน์เนี่ยไปใช้ต่อครับ ไปต่อยอด ไปสนับสนุนแนวคิดกลุ่มของพวกเขาไง ไปผลักดันให้เกิดเป็น logical positivism ครับ ขบวนการปรัชญาที่จะทำให้วิทยาศาสตร์มันเฉียบคมมันแม่นยำขึ้น ภาษาชัดขึ้น โลกเนี่ยสมเหตุสมผลขึ้น แต่มีเรื่องตลกร้ายอย่างหนึ่งนะครับ logical positivist เนี่ย เข้าใจวิตเกนสไตน์ผิดไป เพราะเขาคิดว่าวิตเกนสไตน์กำลังจะบอกว่าโลกเนี่ยล้วนเป็นข้อเท็จจริงอะตอมที่ตรวจสอบได้ แต่จริงๆแล้ววิตเกนสไตน์เนี่ยไม่เคยตั้งใจที่ทำให้ Tractatus เป็นตำราวิทยาศาสตร์เลยนะครับ มันคือการชี้ขอบเขตของภาษาพวก เฮ้ยพวกเองอย่ามั่วดิ มันไม่ใช่การตั้งกฎว่าภาษาจะต้องเป็นวิทยาศาสตร์เท่านั้นเนี่ย และเนี่ยก็คือเหตุผลที่อีกหลายปีต่อมานะครับ เขาต้องกลับมาล้มตัวเอง Wittgenstein he's back นะครับ กลับมาเพื่อล้มล้างตัวเอง บอกว่าผมคิดผิดนะ คือ Tractatus เนี่ยถือว่าเป็นเล่มเดียวเลยหนังสือของเขาที่ตีพิมพ์ออกมาตอนยังมีชีวิตอยู่ด้วยแล้วก็ไม่หนานะฮะ แล้วก็กลายเป็นตำนานด้วยหนังสือเล่มเดียวนี่แหละชื่อเสียงมาจากเล่มนี้เลยนะครับ แต่สิ่งที่โลกทึ่งไปกว่าก็คือหลายปีต่อมาครับวิตเกนสไตน์ เขาเริ่มแน่นขึ้นนะจากหนุ่มก็สู่ เขาเรียกว่าเก๋าเริ่มเก๋าขึ้นแล้วนะเขากลับมาบอกว่า แนวคิดใน Tractatus เนี่ยเฮ้ยมันผิดเว้ยเพื่อน แล้วเขาก็เริ่มเขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ที่หักล้างตัวเองทุกประเด็นเลย เป็นไงล่ะนะฮะ <laughs> คือเหมือนสร้างพล็อตไว้เลยไอ้ครั้งแรก ยิงไปก่อน คนก็อินตามนะมันดังแล้วนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกที่เขียนไปไม่ work เพื่อน ต้องมาเล่มนี้ครับ Philosophical Investigations นะครับงานที่หลายคนมองว่าโอ้โหแม่งโคตรลึกเลย ลึกซึ้งมากลึกกว่า Tractatus นะครับและเป็นการเกิดใหม่ของปรัชญาภาษาครับ Philosophy of Language นะฮะ <laughs> มันตั้งใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขียนไปคนก็ อ่านกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วกลับมาบอกเล่มนั้นไม่ work เอาเล่มนี้ดีกว่า Philosophical Investigations นะครับ เล่มนี้ เด็ดสุดเลย ลูกพี่วิตเกนสไตน์บอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วนั่นก็คือเรื่องราวของวิตเกนสไตน์นะครับ คนที่เขาหนีกระสุนกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำพี่แกก็นั่งเขียนออกมานะครับเพราะความคิดมันพลั่งพลูนะ ชายผู้บอกเราว่าบางเรื่องควรพูดให้น้อยลง แต่ถ้าเขาเชื่อแบบนั้นจริง ทำไม พี่แกถึงได้กลับลำทำไมเขาถึงกลับมาแล้วก็กลับลำ และบอกว่าตัวเองคิดผิด ใน EP หน้า เราจะพาคุณไปเจอกับวิตเกนสไตน์ผู้นี้นะครับวิตเกนสไตน์ผู้หักล้างตัวเอง และสำรวจโลกใหม่ของเขาที่ไม่มีอะตอมของความจริงอีกต่อไป แต่มีเพียง เกมภาษาครับ ที่มนุษย์ใช้สร้างโลก ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็มาเจอกันใหม่กับ The Moon Watcher ครับใน EP ต่อไปกับเรื่องราวของวิตเกนสไตน์ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีชีวิตที่ดี มีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งและทรงพลังและเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ